สวัสดีค่ะ FC
ส่งเขาด้วย
มื้อนี้เพชรพารวยสิพามาศาลปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งพี่ฟ้า ว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดกันนะคะ เลขความฝัน เลขความฝัน เลขธูปนะคะ เลขธูป เลขความฝัน เลขปิงปองเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดกันเนาะค่ะเนาะ เฮามาตามเด้อค่ะ เข้ามาสามงวดเด้อค่ะ งวดนี้งวดที่สี่เนาะค่ะ งวดที่สี่เลขพี่ฟ้าเนาะค่ะ วันนี้พี่ฟ้ามาแก้บนนะคะ มาแก้บน เลขความฝันพี่ฟ้านี่สิเข้า สิแม่น ฝันเฉพาะวันพระเด้อค่ะ จะแม่น เฮามาตามเด้อค่ะ ตามงวดที่สี่เด้อค่ะ ฝันแม่นค่ะพี่ฟ้า ฝันแม่นค่ะ พี่ฟ้าฝันแม่น ตามต่องวดที่สี่เด้อค่ะ ตามต่องวดที่สี่
เออ พ่อปู่ ลูกไม่เอามาก เอาแค่หมดนี่
ได้เลข
เลขปิงปองพี่ฟ้าเด้อค่ะ
ได้เลข
สาม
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 ครับ สาม
อันนี้หลักอะไร หลักหน่วยหรือหลักสิบ หลักร้อย
สาม
ตัวแรกสามเด้อค่ะ ตัวแรกสาม
หลักร้อยเนาะ
น่าจะมีฝาเป๊ปซี่มาตั้งไว้นี่เนาะ
สี่
สี่
สาม สี่
ตัวแรกได้สาม ตัวที่สอง
ท้ายก็ห้าแล้ว
ลุ้นตัวที่สามนะ
อ่ะ อ่ะ
สาม
สาม เอ้า หาม สาม สี่ สาม
เดียวนะคะ งวดนี้
สาม
มาเบิ้ลเด้อ
สี่ สาม
หรือจะ 433 หรือจะ 34
เดี๋ยวให้สองตัว
สองตัวอีกนะคะ
ได้ลุ้นด้วย ได้ลุ้น
ช่างจรวดคะ
เที่ยวที่แล้วลืมจับสองตัวให้เขา
ช่างจรวด เดี๋ยวพี่ฟ้ารอช่าง
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน แป๊บนึง
ขอเอาปากกาบอก
343 เด้อค่ะ ลูกจับปิงปอง
สองตัวอีก
ขอสองตัวครับ
สอง
จับสองตัวให้
เลขที่ออก
ห้า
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 เออ คือสิถืกใจเนาะทั้ง
ใจ ใจ ใจ
เออโลด อะไร
53
สอง
52
ห้า
ออกมาแล้วครับ 52
52
343 กับ 52
52
52 ก็เลขปู่เนาะ เลข
ครับ
กงศาลพ่อปู่เลยนะนี่ 52
52
ขนลุกเลย
5225 บ้านเลขที่เลยเนาะ
เออ
ที่ปู่องค์ดำเลย
52
ครับ
เลขสองตัว 52
52 52
เลขธูปอะไรนะพี่ฟ้า
เลขธูป 916
916 แล้วก็
ล้วงไหได้ 343
343
ระวังมันจะมา 443 นะ
ครับ
พี่ฟ้าชอบซื้อแบบเนี้ย เออ
แล้วก็สองตัวล้วงไห
สองตัว 52
52ตรงกับเลข
ลดอย่างละแต้มนะนี่ เที่ยวที่แล้วมัน63เนาะ
ใช่
เออ
63สองงวดติดเนาะค่ะ
แต่อีก่อนๆไม่ได้คิดไง
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเข้างวดเป็นงวด
อ๋อเฉพาะที่
เอาเป็นว่าทั้งปีนี่พลาดแค่งวดเดียวค่ะ FC
ใช่ ผิดแค่งวดเดียวเอง
ใช่ผิดงวดเดียว
แต่ว่าเฉพาะปู่องค์ดำนี่เข้าสองงวดใช่ไหม
ใช่
ใช่
มาสองงวดก็เข้าทั้งสองใช่ไหมอ๋อ
ความจริงก็เพิ่งรู้จักปู่องค์ดำไม่นาน
241นั่นเด้
ใช่
ช่วง
สาม
เออ241
สามงวด
ใช่ใช่สามงวดสามงวด
สามงวด
ความฝันที่หน้าปู่ก็ได้44
ใช่
สามงวด
อีกงวดนี้อีกตรงๆเนาะ
มาสามครั้งก็เข้าสามงวด
ใช่ มาสามครั้งก็เข้าสามงวดเลย
อันนี้ครั้งที่
หาพ่อปู่
ตัวนี้ครั้งที่สี่เนาะ
อันนี้ครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่ค่ะ ครั้งที่สี่
นี่ครั้งที่สี่นะครับ
ถูกแล้วสามงวดก็ได้241
ครั้งที่สี่
เล่นจับถูก
เนาะ
ครั้งที่สี่เด้อค่ะนี่ค่ะ
หวยมันออกอะไรนะ8
812
812
ตัดเล่นที่มีคนตัดเล่น
ใช่
สวัสดีค่ะ พี่ฟ้า
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
สวัสดีครับ
จ้าจ้า
เป็นยังไงบ้างเนาะได้ข่าวว่าฝันดีก่อนจะมานี่
ใช่
เราให้ FC
เพราะว่ามันออกพรรษาแล้วเนาะอันนี้พ่อปู่ไปหา
ไปหาเลยที่บ้าน
ใช่ แต่ไม่ใช่ปู่องค์ดำนะ
อ้าว
เป็นพ่อปู่สระหนองหงส์
อ๋อ
เพราะว่าท่านเคยไปหาประจำ
ค่ะ
เพราะว่าตอนก่อนแกบอกว่าปู่ไม่ได้ไปแล้วนะลูกเข้าพรรษาแกว่าอย่างนี้เนาะอันนี้ออกพรรษาแล้วฝันพี่ฟ้าฝันว่าพี่ฟ้ามานั่งเล่นที่สระหนองหงส์อะเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วอีนี้อยู่ๆไอ้บัวน่ะ
อือฮึ
ดอกบัวไม่รู้มันมาจากไหนเนาะอยู่ๆมันก็ลอยขึ้นมาผุดขึ้นทีละดอกสองดอกนะจนเต็มสระอะ
ค่ะโอ้
และอีสามดอกข้างหน้าน่ะ มันเป็นตัวเลข
โอ้ค่ะ
มันเป็นแบบเหมือนแบบเขาเขียนเป็นดอกทานตะวันนะเนาะหันหน้าเข้ามาหาพี่ฟ้านะ
ค่ะ
ขึ้นเป็นตัวเลขผิดกับที่จับปิงปองนิดเดียวเอง
อืม
แต้มหนึ่ง
ค่ะ เลขอะไรเนาะ
แกเขียนให้353
353
แต้มเดียว แกยังบอกว่าภูมิใจเลย
343กับโอ้โห
ใช่แต้มเดียว อันนั้นมันเป็นเลข5
กับ52เนาะ
ใช่52
แต้มเดียวนะคะ แต้มเดียว
พอปู่แกเขียนให้พอเขียนให้ปุ๊บดอกบัวน่ะคว่ำลงไปเลยนะ แล้วบอกอ้าวพอปู่ให้เห็นแป๊บเดียว เออ มาบอกแล้วก็ไปเลยเหรอแล้วก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อืม
เออ
353เนาะ
ใช่ แต่มันจะเลขที่บ้านพี่ฟ้าไหม บ้านพี่ฟ้าเลขที่60หมู่
อ๋ออ่ะแล้วเกี่ยวอะไรเนาะเราฝันอยู่ที่บ้านอย่างนี้เหรอคะ
ไม่เรานอนฝันแต่ไม่อันนี้พี่ฟ้าตีให้ไง
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมเราก็ไม่รู้เนาะเราพูดให้เป็นแบบแนวทางเฉยๆไง
ทางเนาะ
เออแต่เราก็ไม่รู้ว่าเลขตัวไหนมันจะมา
ครับ
เราก็ไม่รู้
ก็ลองตามๆดูเนาะ
อันนี้ให้เป็นเพียงแนวทางเฉยๆถ้าคุณชอบคุณก็ซื้อ
อย่าลืมเลขทูปนะคะ
ไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ยาก
พี่ฟ้าเลขความฝันพี่ฟ้านี่เข้าตลอดบ่คะแม่นตลอดบ่คะ
เข้า
เข้าตลอดแม่นตลอด
เข้าแทบทุกงวดนะ
ค่ะ
แต่พี่ฟ้าจะฝันก่อนที่ว่าจะมาองค์พ่อปู่นะ
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนเลยจะฝันเฉพาะวันพระนะวันอื่นก็คือฝันแบบสพเพเหระไปเรื่อยเฉอย
คือว่า
คือว่าไม่ได้เนื้อหาสาระอะไรไง
คือจะแม่นคือต้อง
คืนวันพระ
อ๋อ
ใช่ ถ้าคืนวันพระนี่แทงได้เลย ยังไงก็ต้องมาไม่บนก็ล่าง
อ๋ออันนี้คือวันพระใช่ไหมคะที่ฝัน
ใช่ใช่
อ๋อ
วันนี้ก็วันพระเนาะที่มา
ใช่ฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
ใกล้ค่อนแจ้งแล้ว
อืม
จะแจ้งแล้วประมาณตี 4ตี 5นะ
ค่ะ
เออฝันเหมือนเราไปเที่ยวเนี่ย
เอาวันนี้ก็วันพระด้วย
เออวันนี้วันพระนะ
วันนี้ ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้นำของมาถวายเนาะ
ใช่
เหยียบตี
FC ก็โอนเงินมาร่วมบุญกันนะคะ
โอนมาร่วมทำบุญ
ครับ
ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ขอให้มันหมานรวยๆทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
ผู้ที่สนับสนุนพี่ฟ้า
แล้วก็คนที่ดูอยู่เนาะ
ใช่ และคนที่ดูอยู่ ขอให้มันหมานรวยๆถูกหวยกันทุกคนเลยนะคะ
วันนี้ ตรงๆเลยเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
หมดหนี้หมดสินไปเลยเนาะ
จ้า รวมพี่ฟ้าด้วยนะ พี่ฟ้าก็นี่เยอะ
เออ
พูดแต่
อ่ะพี่ฟ้าก็เล่าความฝันหมดแล้วเนาะ
จ้า จบแล้วจ้า
จบแล้ว
อวยพรอวยพรก่อน
อวยพรขอให้อวยพรอวยพรให้ FC หน่อย
อวยพร FC ก่อน
นี่ไงอ่ะก็เลยพอแล้วไงเมื่อกี้
อวยพรแล้ว เออเอาเดี๋ยวดูเลขสุดท้ายคือเลขเนาะโชว์เลข
โชว์นิดนึง
จ้า
อ่ะนี่นะครับ
เลขความฝันมาเนี่ย
เลขความฝันเลขความฝันตัวไหนฮะ
เลขความฝันยังไม่ได้เขียนเลย
ไม่ได้เขียน
4 3 5
3 5 3
เดี๋ยวขึ้นจอให้ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นในจอ
อ่ะเดี๋ยวมาเขียนนิดหนึ่งตรงมุมมันเนาะ
อันนี้ก็343
มันแต้มเดียวเองมันผิดกันแต้มเดียวเอง
แต้มเดียวเอง
พี่ฟ้าเขียน
5 3 5 2
353เนาะ
อืม
3 5
353จำได้ไหมอีวันที่ว่า มาทักทายหลังหวยออกจำได้53
จ้าจ้าเออ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับพี่ฟ้าเนาะสามงวดติดแล้วสามงวดติดแล้วมาที่นี่ เดี๋ยวต่อไปก็คืองวดที่สี่
จ้า
ใช่
นะครับคุณผู้ชม ต่อไปก็คืองวดที่สี่นะครับนี่อยู่ข้างล่างเลย
เปิดมาเออนะ
3
อืม
5
3
ฮะ
353
35 52
เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยว FC งงอีกนะ
อืม
มันติดกัน
35 กับ 52
สาม
เลขความฝัน
กับ52นะแยกด้วยแยกด้วย
ด้วย
ครับ
แยกด้วย
แยกด้วยนะครับคุณผู้ชม
ก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะ
แคปหน้าจอไว้
อย่าลืมนะคะ
แคปไว้แคปไว้
นะคะ
เลขไม่เยอะนะคะ ให้เลือกซื้อกันเอา
จ้า
ชอบตัวไหนก็ซื้อ
ครับ
เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อ
ตัว สามสี่สามงวดติดต่อไปงวดที่สี่
อันนี้
เลขก็มีแค่ไม่กี่คู่เนาะ916
นะคะ
ก็ตรงงวดเนาะ
อย่าไปพลาดสักเลขนะคะ มันไม่เยอะหรอกเนาะ
35
ไอเลขที่ไม่ซื้อนั่นแหละมันจะออก
ถ้าตัดตัวไหนจะออกตัวนั้น
ใช่
ซื้อเลขห้ามตัดเนาะต้องซื้อทุกตัว
เออ
ซื้อทุกตัว5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาท
พอได้ลุ้น
นะครับ
เออ
ห้ามตัดห้ามลบ
3 4
ใช่ พอได้ลุ้นพอได้ลุ้น
ถ้าตัดไปท่านจะเสียดายลบ
อ่ะก็ขอบคุณเนาะขอบคุณสำหรับ
ค่ะ ขอถามพี่ฟ้าค่ะ มักตัวใดค่ะ
มักตัวไหนที่สุด
มักตัวไหนที่สุดค่ะ
ที่สุดที่สุดอ่ะที่สุดของที่สุด
นี่นะนี่นะเนี่ยพี่ฟ้าจะเน้นตัวเนี้ย
ชอบตัวไหนครับ
35
35 กับข้างบนเนี่ย
ค่ะ
กับ 916
ใช่
35 กับ 916
แล้วพี่ฟ้าชอบตัวไหนนะชอบตัวไหนนะเมื่อกี้
ตัวบนตัวบน
ตัวบน
แล้วก็35ข้างล่าง
โอเคขอบคุณครับ
เลขเน้นเลขชอบพี่ฟ้าด้วยค่ะ
ชอบชอบ อันนี้ชอบส่วนตัว อันนี้พี่ฟ้าชอบส่วนตัว
กับ 16
ค่ะ
ใช่
อ่ะโอเค
นี่เนาะค่ะ
ขอบคุณพี่ฟ้ามากเลย
ขอให้ทุกท่านเฮง
คุณผู้ชมนะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆเด้อสาธุสาธุนะครับ
รวยๆ ปังๆ สามตัวตรงๆ จะได้มาไหว้ปู่อีกเนาะ
ด้วยนะครับ
ค่ะ
วันพระวัน
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆเด้อสาธุสาธุ
ค่ะ
งวดที่สี่แล้วนะครับ
งวดที่สี่แล้วเด้อค่ะ เลขพี่ฟ้าค่ะ งวดที่สี่ FC ผู้ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้เฮงๆรวยๆเด้อค่ะ เด้อ งวดที่สี่เด้อค่ะ ของพี่ฟ้างวดที่สี่มาที่ศาลปู่องค์ดำสามงวดก็เข้าทั้งสามงวดนะคะเนาะ งวดนี้งวดที่สี่เด้อค่ะ งวดที่สี่
ถ่ายภาพแนวนอน
ทั้งเลขฝันทั้งเลขถูกนะคะเนาะเลขฝันเลขถูก
ให้เขาไปจัดการเอาเองเนาะ
เขาไปเรียงเรียบเรียงเอาเอง
เรียบเรียงเอาเองเนาะ
ที่ศาลปู่องค์ดำเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์เพจพระรวยในเด้อค่ะ
ลอกพี่ชัดกับผมเลย
นี่ค่ะ
ร้อยซับนำ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยในเด้อค่ะ